สวัสดีค่ะ วันนี้จูนพาคุณผู้ชมมาอยู่กับ New Mazda CX-8 รถยนต์ crossover อเนกประสงค์สุดพรีเมียมแบบ 3 แถวนะคะ มีอะไรฉายลายกว่าเดิมบ้าง ตามมาเลย มาเริ่มกันที่ภายนอกของ New Mazda CX-8 นะคะ ต้องบอกเลยว่าปรับโฉมใหม่ค่ะ ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่สุดสปอร์ตนะคะ รวมไปถึงนี่เลยล้ออลลอยลายใหม่ค่ะ ขนาด 19 นิ้ว
ส่วนสีภายนอกเพิ่มมาให้ใหม่ถึง 2 สีค่ะ คือสีบรอนซ์ Platinum Quartz และสีเทา Polymetal Grey สะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้วยประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบแฮนด์ฟรี ปลดล็อกความต้องการของเหล่าสายช็อป และก็คุณแม่สัมภาระเยอะได้สบายเลยค่ะ
โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่า New Mazda CX-8 เนี่ยภายในเขาทำมาให้เรากว้างขวางกว่าเดิมค่ะรวมไปถึงนี่เลยเขามีจุดตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้ให้เราเนี่ยเอาโทรศัพท์ชาร์จตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญมากที่จูนชอบเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะหลังคาซันรูฟนั่นเอง
New Mazda CX-8 นะคะ มาพร้อมหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้า พร้อมอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย Wireless Charger ส่วนระบบความบันเทิงนะคะ รองรับ Apple CarPlay ไร้สาย และ Android Auto แสดงผลผ่านหน้าจอสี Center Display แบบ Touchscreen ขนาด 8 นิ้ว ระบบเสียงคุณภาพจาก Bose รอบทิศทาง พร้อมลำโพง 10 ตำแหน่ง อีกทั้งห้องโดยสารนะคะ ยังตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง หรูหรา นั่งสบายทุกที่นั่ง แถมเอาใจครอบครัวสมาชิกเยอะ ด้วยห้องโดยสารที่มีให้เลือกทั้งแบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง และ 6 ที่นั่ง ซึ่งแบบ 6 ที่นั่งนะคะ มีให้เลือกทั้งแบบ captain seat แยกอิสระซ้ายขวา เดินเชื่อมหากันได้ถึงเบาะแถวสุดท้าย ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ คือแบบ captain seat ปรับไฟฟ้า ซึ่งจะมีคอนโซลกลางมาให้ค่ะ ด้านเครื่องยนต์ของ New Mazda CX-8 นะคะ มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel ขนาด 2.2 ลิตร 190 แรงม้า ที่ติดตั้งระบบช่วยป้องกันล้อหมุนฟรี 4x4 เพิ่มในรุ่นระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติ และเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน ขนาด 2.5 ลิตร 194 แรงม้า มาพร้อมระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะ GVC Plus ในทุกรุ่นย่อยค่ะ นอกจากนี้นะคะ New Mazda CX-8 ยังติดตั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ MRCC แบบ Stop and Go อุ่นใจด้วยระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันล้ำสมัย iActive Sense รอบคันอีกด้วย
สำหรับเจ้า New Mazda CX-8 คันนี้นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 5 รุ่นค่ะ แล้วก็ 7 สีด้วยกันส่วนสีนี้นะคะ ที่จูนนำมา review นั่นก็คือสีบรอนซ์ Platinum Quartz ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะครอบครองเจ้า New Mazda CX-8 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,549,000 บาทค่ะสำหรับรายละเอียดอื่นๆนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้จูนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ